แล้วย่านจนนั้นสั้นพอละ <laughs> ไอ้กองไอ้กองนะคะข่อยขึ้นหอดบางคนข่อยไปเบิดข่อยบอกบ่ออกบ่ค่ะ เอาก็บ่ออกมื้อนี้สวรรค์ เออออกแล้วนั่นดิ หนึ่งสองสามสี่ห้ามี10ดวงใจนะคะ ให้ไปเลี้ยงในได้เลี้ยงไว้ในเด้อคุณกำจัดเด้อคุณแม่มาดามจอยนะคะมาดามจอยแฟนเพจสวัสดีมาดามข้าวจ้านะคะมาดามข้าวพลยุดีสวยๆงามๆรักกันกอดกัน love ๆนะคะ เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเด้อนะคะพี่มนทาบอกว่าสวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกท่านเลยนะจ้าพี่มนทาก็น่ารักนะใจให้น้องดวงสมรจ้าอยู่สายอยู่สายมาแม่เอานั่นมาแล้วนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ตุ๊กคนสวยจ้านะคะยายสีนอนหลับ <laughs> นอนกับหลานว่าซั่นเมียนหอนมองนี่นอนหลับอีหลี สงสัยนอนหลับทุกวันเราก็ไปทักคณิษฐาคนน่ารักครับผมเนาะค่ะเนาะเอาใจไปเลย เอาใจไปเลยสวรรค์พูดดีมากวันนี้นะคะเนาะเอาใจไปเลยนะคะ ออกบ่ค่ะอมก็ได้ แต่เขาต้องมาตั้งให้ที่บ้านเนาะ เขาต้องมาตั้งให้ที่บ้าน ก็กลัวพ่อใหญ่ไม่ดีใจเราก็เลยไม่เอานะคะ สวัสดีค่ะ ลูกเกวรินคนน่ารักนะคะ จงรักบอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ สวัสดีน้องจงรักนะคะ ยินดีที่เข้ามาให้กำลังใจสวัสดีครับน้องชายสวรรค์คนหล่อนะคะพี่ กำจัดเพื่อนกำจัดก็บอกว่าสวัสดีน้องบพอรชาตินาบุญบพอปังค่ะขอบคุณค่ะพี่ให้ใจไปเลยนะคะพี่สาวพี่สาวคนสวยของฉันนะคะเนาะ คุณกำจัดบอกว่า แต่น้องตุ๊กสวยจริงนะคะ สวัสดีคุณจงรักนะครับนะคะ คุณปูก็ทักทายคุณจงรักคนน่ารักเนาะค่ะเนาะนะคะ ขอบคุณมากๆ คุณจงรักยังอยู่เนาะค่ะเนาะรับไหว้คุณปู่ด้วยขวัญสุดาก็สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กบอกว่าไม่รู้ว่าเที่ยว อันนี้ปล่อยเร็วมาก <laughs> เขาเรียกตนน้องละมันโดนดูเนาะน้องละเนาะคุณลุงกำจัดคนหล่ออีกนะคะคุณก้องตำนานอีสานบอกหวัดดีน้องมอนนะคะคุณสวรรค์บอกว่าโอ้ยเนาะว่าอยากได้ซิปหาจักหน้อยนี่แม่นิวนะคะ ข้าวฟ่างบอกว่าคุณตุ๊กไรหดขอบคุณ ขอบคุณเช่นกันจ้ากอดกอดนะคะ จุ๊บจุ๊บนะคะหนาเนาะค่ะเนาะ นะคะกำจัดก็บอกว่าสวัสดีน้องข้าวจ้าจ้านะคะ น้องเบ้นคนน่ารักกำลังมานะคะ ว่าเธอพูด มาฉันเห็นหมดแล้วนะจ๊ะนาลี <laughs> เธอเก่งกว่าฉันอีกเนาะ ฉันไปได้แต่ฉันก็มี น้องนิดคณิษฐา สวัสดีคุณเพชรสุทธิสอนนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ มาดามข้าวก็มานะคะ สวัสดีมาดามข้าวมาดามข้าวก็ดูบอกว่ายายนางคนงามสวัสดีครับยายนางวสันคุณปูน้องออนิวเนาะค่ะเนาะ คุณปู่บอกว่าสนจงรักบอกว่า มาดามข้าว พี่มาดามนะคะ สวัสดี เป็นยังไงสวัสดี เป็นยังไงได้อีหลีแม่สวรรค์โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ไม่ได้ตั้งนะคะเดี๋ยวดูแลกันคุณปู่ขึ้นกี่โมงคะบอกได้เลยนะคะ คุณปู่นะแต่ถ้าเช้ามากยายนาลีไปไม่ได้นะมาดามนาลีพากินพาเที่ยวไปไม่ได้นะคะ คุณปู่นะคะแล้วกำจัดบอกว่าสวัสดีคุณปู่น้อง <laughs> น้องออนิวนะคะ ไม่ใช่เลเวลนะคะ คุณก็สวยทั้งหุ่นทั้งหน้าตาสวยทั้งอันหัวใจเนาะค่ะเนาะข้าวฟ่างก็สวยนะคะ คุณตุ๊กไรหดก็สวัสดีนะคะคุณข้าวฟ่างอะอะไรเนี่ยจบนั่นแหละ แต่ก็กดได้แค่หัวใจบางทีก็กดไม่ได้เลย มันไม่ให้เลยนะเป็นบางท่านด้วยนะ เราจะกดหัวใจมันก็ไม่ให้นะบางจริงหมดแล้ว <laughs> คนแก่ดูคลิปให้ดีนะคะ มาชมไลฟ์สดก็ดีดูคลิปเรียวให้ก็ดีนะคะ คนแก่ๆอันนั่น มากอร่อย <laughs> แม่นบ่ มันดื้อตัดทิมหลุดละ <laughs> ไอ้กล้อง <laughs> ลูกนะ ขันบ่ไปธุระเมื่อวานแม่ไปธุระแม่เห็นลูกอยู่แต่ว่าแม่ไปธุระนะคะ ออกไปนอกแล้วเน็ตบ่มีลูก เขาตัดเน็ตแม่เพราะว่าแม่ใช้หลายโพดนะคะนะไปได้แล้วนะคะนะคอมเมนต์ได้แล้วนะขอบคุณหลายๆขอบคุณลูกเบนจ้า ลูกเบนก็สวัสดีน้องบ่พอรสชาติหนาเด้อน้องลาเนาะได้แล้วคุณมาร์คดีใจขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ ห้องพี่ก้องง่วงอยู่จ้าเผลอหลับด้วย ถ้าได้กินตอนนั้นก็คงจะดีนะพี่สวรรค์ ดีเนาะนะคะคุณตุ๊กบอกว่าคุณกำจัดหลักบุญสวัสดีพี่กำจัดนะคะ แต่ อย่ากำจัดหนูนะ คะ ทักทายคุณ จงรักคนน่ารักหน่อยนะคะ เพื่อนๆนะคะเนาะคุณกำจัดบอกว่าสวัสดีคุณเกียวลีนลูกเกียวลีนนะคะ จงรักบอกว่าสวัสดีเกียว กดว่าเมียนบอกคุณปูเนาะนะนะคะ น้องดวงสมนหัว <laughs> ขนาดไปตื้อยายสีเขายังไม่มาโมงนี้เขานอนกับขวัญสุดา งามสง่าสวัสดีพี่ขวัญสุดาจ้านะคะคุณต้อยบอกว่าสวัสดีครับพี่อัน ผมพี่ฉันบ่อยเลยที่งานร้องแพ้ เพียงฉันบอกว่าเหงา สวัสดีพี่ ชายคนหล่อค่ะ กำจัดบอกว่าน้องข้าวฟ่างอันไปรับด้วยกันน้องข้าวฟ่างทั้งสามคนเลย <laughs> ไปเบิด น้องคุณขวัญสุดาบอกว่าหนูเอาอันหญ้าให้วัวก่อนนะคะ <laughs> จ้าบ่มาลองเพลงให้ฟังติขวัญสุดา <laughs> ครับนะคะ มาดามข้าวก็บอกว่าสวัสดีพี่ก้องคนหล่อจ้านะคะ น้องเบนก็สวัสดีลุงก้องเด้อค่ะนะคะ ชาติดิคอยกับมีหัวใจคือกันเนาะ <laughs> แม่นบอกกำจัด ใครมาแล้วก็ไปเนาะเราก็คนคนหนึ่งนะหัวใจก็มีครับนะคะ คุณปู่บอกว่าสวัสดี คุณขวัญสุดา งามสง่านะนะคะคุณปู่ทักทายมีสองหน่วยพอตัดดอกนะ <laughs> จงไว้ทำพันหน่อยเนาะ ดวงสมรบอกว่านึกว่าแต่คุณนั่นลุงจะขายก็ตอบกลับน้องเบนนะคะ คุณเพจสุดที่สอนสวัสดีคุณละมุนศรีชัยแสงครับนะคะ ก้าวฟังบอกว่าสวัสดีจงรักค่ะนะคะ คุณจงให้น้องเบนน้องเบนอย่าท้อนะจ้าคนสวยน้องเบนขึ้นทุ่ม15เนาะค่ะเนาะนะคะ คุณกำจัดบอกว่ารักน้องตุ๊กกอดกอดจ้าไม่กำจัดนะคะ พี่ก้องบอกว่าสวัสดีครับ น้องน้องนิดคณิษฐาเนาะค่ะเนาะสวัสดีน้องเบนด้วยนะลูกนะ คุณก้องนะคะ คุณก้องตำนานอีสานกำจัดจ้านะคะ น้องตุ๊กก็บอกว่ากำจัดหลักบุญ รักรักนานๆนะคะนะคะหลักนานๆเนาะอันกำจัดได้ไปบ้านน้องตุ๊กบอกว่ากำจัดจ้านะคะ น้องตุ๊กก็บอกว่ากำจัดหลักบุญ รักรักนานๆนะคะนะคะหลักนานๆเนาะอันกำจัดได้ไปบ้านน้องตุ๊กบอกว่าหนาเนาะค่ะเนาะ นะคะกำจัดก็บอกว่าสวัสดีน้องข้าวจ๋าจ๋านะคะ น้องเบนคนน่ารักกำลังมานะคะคุณตุ๊กไลหดบอกว่าคุณกำจัดหลักบุญขอบคุณค่ะพี่ที่ชมนะคะบ่เหม็นชมเนี่ยบอกความจริงเด้น้องลาน้องลาสวยเนาะค่ะเนาะยายสีนอนหลับ <laughs> นอนกับหลานว่าซั่นแม่นหอนมองนี่นอนหลับอีหลี สงสัยนอนหลับทุกวันเราก็ไปทักนะคะ ตามไปบ้านเพื่อนหลังอื่นไปให้กำลังใจเพื่อนเด้อคุณปู่เด้อเพื่อนบ่มาเจ้าก็บ่ต้องอายดอกคุณปู่ข้อยก็สิไปหาเจ้าคือกัน <laughs> คันคอยไปซ่าเจ้าจะเว้าคอยเด้ออย่านะคะ หยุดก่อนนะคะเนาะ เสิร์ฟกาแฟจ้ารอบห้องเลยนะคะ น้องนิดกนิษฐาขอบคุณค่ะน้องนิดน้ำใจสวยๆงามๆเหมือนหน้าตาเลยนะคะคุณสวัสดีน้องดวงสมรคนสวยด้วยนะจ้านะคะคุณกำจัดบอกว่าขายเลยสวรรค์ขายเลยอัน สนับสนุนทั้งสองท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะ เป็นยังไงร้อนไหมทางเกาหลีนะคะ ทางเกาหลีเนาะบ่มีสาระปันใดเด้อขอโทษขออภัยด้วยค่ะน้องตุ๊กเนาะนะคะ น้องตุ๊กคนสวยนะคะ น้องตุ๊กจนอ่านบ่ทันบ่ละจนวินบ่ละแล้วหายใจมัวหายค่ะอีหลีเนาะน้องมัน <laughs> นะคะสวรรค์ห้วยส้มบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าพนะเนาะเขาฟังอยู่พี่น้องจอบฟังอยู่ว่ายานาลีสิเว้าพื้นเพิ่นบอกเอาหัวใจไปเลยขวัญสุดามาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ คุณสวรรค์บอกว่าสวัสดีน้องขวัญสุดาครับผมนะคะ น้องเบนก็บอกว่าลุงก้อง เอิญใครแน่สวยว่าสันเนาะคนเอิญใครแน่สวยเนาะค่ะเนาะอากำจัดบอกว่าปากคุณจงรักบอกว่า มาดามข้าว พี่มาดามนะคะ สวัสดี เขาฟังสวยอยู่เด้อสวยอยู่นะคะคนเอิญได้ อันแน่สวยว่าสันว่า คน รักมากเมื่อเช้าเนาะนะคะ แต่พิมพ์รัวๆไม่ได้แล้วแหละทุกคนเนาะ ก็ดูแลกันนะคะ ดูแลกันว่าใครเกินถึง3 ครั้งแล้วอย่าลูกนะ ขันบ่ไปธุระเมื่อวานแม่ไปธุระแม่เห็นลูกอยู่แต่ว่าแม่ไปธุระนะคะ ออกไปนอกแล้วเน็ตบ่มีลูกเขาตัดเน็ตแม่เพราะว่าแม่ใช้หลายโพดนะคะนะอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลนะคะเอาไปเลยหัวใจล้วนๆเลยเธอ 100% เลยนะที่ให้มาเนาะ มีสามท่านแต่สวัสดีคุณตุ๊กครับผมคุณตุ๊กคุณตุ๊กไรหดนะคะนะคุณปู่ทักทายคุณปู่น้องตุ๊กก็ทักทายคุณปู่นะคะ สวัสดีคุณปู่น้อง คุณปู่ยังบ่ค่ะ ยังบ่แก่ตินะ <laughs> ยังหล่อใช่ไหมเดี๋ยวตามไปดูบ้านคุณปู่นะคะคุณปู่ขึ้นไลฟ์หรือเปล่าเนาะใครขึ้นไลฟ์บ้างเนาะกินนั่นหมากข้อครับพี่สันเอ้ยเนาะไปกินแต่หมากข้อเนาะกินแนวอื่นเนี่ยนะคะ อยากกินนั่นแนวอื่นเนาะค่ะเนาะคุณตุ๊กเข้ามาให้กำลังใจเมื่อวานนี้ได้ยินเสียงแว่วๆน้องตุ๊กพูดเนาะค่ะเนาะตอนไลฟ์สดน่ะ ว่าโดนเหมือนกันใช่ไหมที่บ้านพี่จำปีเนาะทำไมก็ปล่อยป.3กว่าๆนะคะ อาทิตย์หน้านี่จะไปเกาหลีเนาะค่ะเนาะย่านมันบ่จบเนาะค่ะเนาะ